เดือนกันยายนนี้นะครับอย่าพลาดกับช่วงที่สองของสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดนะครับฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านบาทนะครับ กับ การเปิด การเปิดจองสิทธิ์นะครับในช่วงที่สองสำหรับการฝากเงินนะครับสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดซึ่งนานๆจะมาทีเงินรางวัลรวมต่องวดมากกว่าสี่สิบหกล้านบาทนะครับลองไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าช่วงที่สองมีเปิดนะครับ เปิดจองสิทธิ์วันไหนบ้างนะครับ ผ่านช่วงที่หนึ่งไปเมื่อมิถุนายนนะครับผลการตอบรับของการจองสลากออมทรัพย์ธกสเรียกว่า มั่งคั่งเลยทีเดียวนะครับคนให้การตอบรับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับช่วงที่สองหลายท่าน ก็รอคอยนะครับสำหรับการเปิดจองสิทธิ์นะครับฝากสลากออมทรัพย์ธกส ชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดนะครับฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านบาทรวมรางรวมรางวัลต่องวดกว่าสี่สิบหกล้านบาทโดยช่วงที่สองจะเปิดจองวันที่ห้าถึงเก้ากันยายนสองห้าหกห้านะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับที่เป็นประเภทบุคคลซึ่ง สามารถจองรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ และ นอกจากเกษตรกรแล้วยังมีนะครับในส่วนของลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งสี่ที่ครบกำหนดนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้ฝากนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงเก้ากันยายนนะครับ ซึ่ง โดยฝาก นะครับฝากไม่เกินยอดฝากของสลากออมทรัพย์นะครับและไม่เกินห้าล้านบาทนะครับซึ่งในวันเวลาดังกล่าวนะครับมันจะมีเงื่อนไขรายละเอียดตรงนี้นะครับการยืนยันสลากนะครับถ้าฝากผ่านแอปธกส A Mobile นะครับ ต้องยืนยันภายในวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกห้านะครับและนำเงินเข้าบัญชีภายใน วันที่สิบหกกันยายนนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เข้าบัญชีในนี้นะถ้าไปฝากที่ธกสสาขานะครับไม่ว่าเป็นการยืนยันการรับฝากหรือนำเงินเข้าฝากนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกห้านะครับ ก็เป็นอันได้รับสิทธิ์นะครับไม่ใช่จองเดียวนะต้องมีเงินตัดด้วยนะครับอย่างผมมาจองผ่าน A-Mobile นะครับมันก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วสำหรับลูกค้ารายใหม่นะครับหรือลูกค้ารายเดิมที่เป็นลูกค้าทั่วไปล่ะนะครับ ทางธกสก็เปิดโอกาสเหมือนกันสำหรับลูกค้ารายใหม่เลยกิ๊บๆนะครับก็วันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกห้านะครับจะมีการเปิดขายให้กับประชาชนคนทั่วไปนะครับที่ไม่เป็นเกษตรกรแล้วก็ไม่เคยฝากสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งสี่ที่กำลังจะครบอายุเนี่ยไม่เคยฝากเลยนะครับคุณก็สามารถที่จะซื้อได้ใน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ เพราะนั้นเตรียมเงินไว้นะในเดือนกันยายนนะครับ มีเซอร์ไพรส์ในหลายๆเรื่องนะครับ โดยสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดนะครับ เรียกว่าฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เปิดรับฝากทุกวันนะในช่วงเวลาที่เขาเปิดให้รับฝากนะ เพราะว่ามีการจองเต็มมากนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะรับฝากนะครับ อายุนะครับรับฝากสามปีนะครับ เรียกว่าถูกลุ้นการถูกรางวัลนะลุ้นการถูกรางวัลถึงสามสิบหกงวดด้วยกันนะครับสามปีสามสิบหกงวดสามสิบหกเดือนนะครับออกรางวัลออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคมออกรางวัลวันที่สิบเจ็ดของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ ในครั้งแรกแต่เรามาเริ่มฝากในเดือนนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ มันก็จะออกรางวัลวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบโควต้ารายละเอียดต่างๆนะครับ ดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายรางวัลผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากสามปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ แปดบาทซึ่งไม่เยอะหรอกนะครับคนที่มาฝากสลากเนี่ยก็หวังลุ้นรางวัลนั่นแหละนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หก ต่อปี ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยการฝากสลากมันไม่ได้เหมือนการฝากกินดอกเบี้ยนะถ้าคุณไม่ ครบกำหนดก็ต้องระมัดระวังผู้ที่ฝากไม่ครบสามเดือนยังถูกหักอีกนะหักค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากสองบาทต่อหน่วยนะครับ ไม่ ได้เอ่อเรียกว่า ฝากไม่ครบสามเดือนยังถูกหักอีกเพราะนั้น การมาฝากในรูปแบบของสลากเนี่ยมันก็เป็นการฟรีซเงินอย่างหนึ่งนะครับคุณคุณไม่สามารถที่จะดึงเงินเอาไปทำอย่างอื่นได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับดึงไปอาจจะขาดทุนต้องระมัดระวังค่าธรรมเนียมการออกบัตรสลากสำหรับผู้ฝากสลากผ่านธกส เอ-Mobile เสียค่าธรรมเนียมฉบับละยี่สิบนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านเคาน์เตอร์นะครับก็ไม่เสียนะสิทธิ์ในการถูกรางวัลฝากภายในวันที่สิบห้าของเดือนนะครับจึงจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นโดยสลากแต่ละหน่วยนะครับมีสิทธิ์ตรวจรางวัลสามสิบหกครั้ง จำนวนรางวัลและเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลต่องวดนะครับจำนวน สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย รางวัล เป็นเงินสูงสุด สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประกอบไปด้วย รางวัลที่หนึ่งนะครับเสี่ยงหมวดมีหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลละสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดมีเก้าสิบเก้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สองหมุนสามครั้งมีสามร้อยรางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาทรางวัลที่สามหมุนสิบครั้งมี หนึ่งพัน รางวัลรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลที่สี่หมุนยี่สิบครั้งมี สองพัน รางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลที่ห้าหมุนหนึ่งร้อยครั้งมี หนึ่งหมื่น รางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้งมี หนึ่งแสน รางวัลรางวัลละ ห้าสิบ บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งมีสองล้านรางวัลรางวัลละสิบบาทนะครับ นะนี่คือราง รางวัลต่างๆนะครับ การประกาศผลออกรางวัลนะครับถ่ายทอดการออกรางวัลผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับคลื่นความถี่ แปดเก้าหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับหรือที่เว็บไซต์ธกส ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือ Facebook ธกส BAAC Thailand และธกสบริการด้วยใจนะครับ YouTube BAAC Thailand นะครับแอปพลิเคชันธกส A-Mobile เมนูทีวีธกส ก็คือส่วนใหญ่ผมเนี่ยตรวจผ่าน แอปพลิเคชันธกสนะสะดวกดีง่ายดีนะครับหรือซื้อก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับขี้เกียจไปสาขาเนาะ บางทีเราทำงานประจำอะนะครับเรา ซื้อผ่าน แอปพลิเคชันมันก็จะสะดวกง่ายดายกว่าเดี๋ยวจะมีวิธีการซื้อนะครับวิธีการจองผ่านธกสในรายละเอียดต่างๆจองให้ดูนะครับเป็นประสบการณ์จากเมื่อครั้งที่แล้วนะเดี๋ยวจะเอามา เล่าให้ฟังจะได้จองกันถูกเนาะในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับการออมเงินนะครับเงินฝากต่างๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอถ้าต้องการสอบถามเรื่องอะไรนะครับ